วันนี้ AKK Racing นะครับ เรามาลอง ของดีของใหม่ล่าสุดนะครับ รีเลย์นะครับ รีเลย์ซิ่งนะครับสำหรับสายปั๊มติ๊กนะครับ สายโมปั๊มติ๊กนะครับ หรือว่ารถเดิมๆ หรือว่ารถสายกล่องแต่งมานะครับ ตัวปั๊มติ๊กเนี่ย หรือว่าตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ จะช่วยให้กันไฟย้อนเข้าสู่กล่องนะครับ จะทำให้กล่องแต่งเนี่ย ไม่เสียนะครับ ไม่เกิดอาการไฟย้อนนะครับ และยังทำให้มอเตอร์ปั๊มติ๊กเนี่ยมีกระแสไฟที่สูงขึ้นนะครับทำให้ปั๊มติ๊กเนี่ยทำงานได้เต็มที่นะครับ สามารถ ดันน้ำมันเนี่ย ได้เต็ม 100% นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาใส่ R15 ตัวเก่านะ รีเลย์ปั๊มติ๊กตัวนี้จริงๆใส่ได้ ยามาฮ่า 150 เกือบทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น L Rock อะไร NMAX ได้หมดเลยนะครับ สายออโต้เนี่ย ไม่ว่าเป็น R15 ตัวเก่า MT15 นะครับ R15 All New นะครับ หรือว่า Exciter นะครับ M Slash เนี่ยใส่ได้หมดเลย กรณีที่ ได้ไปนะครับ ก็จะมีสายมีความยาวอยู่ประมาณเท่านี้ละนะครับ ประมาณเกือบครึ่งเมตรนะครับ ถ้าใครยาวไม่พอเนี่ย พูดง่ายๆมันก็สายเนี้ยจะไปต่อเข้าแบตนะครับ สีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบ ถ้ากรณียาวไม่พอก็สามารถต่อเพิ่มได้นะครับ ไปเข้าแบตนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามา รื้อเจ้า R15 เปลี่ยนใส่รีเลย์กันนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มรื้อกันเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการต่อรีเลย์เข้ารถนะครับ ก็ในรีเลย์เนี่ยเราจะมีปลั๊กตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็มีปลั๊กตัวนี้นะครับ เป็นสายสีแดงก็เป็นต่อเข้าขั้วบวกของแบตนะครับ ส่วนสีดำก็เข้าขั้วลบนะ ส่วนปลั๊กตรงนี้เราก็จะเสียบตรงไหน สังเกตนะครับว่าปลั๊กของรถเนี่ยปั๊มติ๊กเนี่ยมันจะมี2ตัว สีเทาเนี่ยเป็นเกียร์น้ำมัน ส่วนสีดำเป็นมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ เราจะต่อผ่านสีดำนะครับ ก็คืออันนี้สายไฟสายเมนจากรถนะ เรามาเสียบเข้าขั้วตรงนี้นะ แล้วก็เสียบตัวนี้นะครับ เข้าถังไว้เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้สายไฟที่เหลือเราก็เดินอ้อมมารถมานะครับ เราก็เดินอ้อมนะครับ มาใส่นะครับ อันนี้จะเหลือสายสีแดงกับสายสีดำแล้วนะครับ สายสีแดงสีดำ สีแดงเนี่ยเข้าขั้วบวก สีดำเข้าขั้วลบ ง่ายๆเลยเราก็ถอดขั้วแบตนะครับ สีดำก็เป็นขั้วลบนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ส่วนกระปุกดีเลย์นะครับ เราก็หาที่ติดตั้งให้ไม่โดนน้ำให้ดีนะครับ อย่าง R15 นี่ก็ดีนะครับ มีที่วางข้างๆไปเลยนะครับ หรือเดี๋ยวเราเอาหน่วยกุ้งมายึดให้อยู่กับที่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ขันน็อต สีดำ ขั้วสีแดงไม่เข้า โอเค เรียบร้อยเข้าแล้วนะครับ ขั้วสีแดงนี่ระวังอย่าให้โดนโครงนะครับ มันช็อตนะครับ ดังนั้นเวลาใส่แล้วก็เก็บให้ดีนะครับ หันเก็บให้ดีนะครับ โอเค ส่วนการติดตั้งก็แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ การติดตั้งรีเลย์แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยการติดตั้งรีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับ พร้อมซิ่งต่อได้แล้วนะครับ